แล้วเนี่ย cavity ก็คือเดินทีละชั้นใช่ไหมครับ แต่ว่า plunge milling เนี่ยจะคล้ายๆเหมือนกับว่าเราถือดอกสว่านมาแล้วก็เจาะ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 จนกระทั่งมันออกมาเป็นชิ้นงาน ส่วนใหญ่แล้วหัวข้อพวกนี้มันจะเขาเคลมว่ามันเร็วกว่าในงานบางประเภท เช่นประเภทที่ว่ามี boss อย่างเงี้ยนะครับ รอบ ถ้าเกิดเราเทียบเวลากัน ผมใช้ดอกเดียวกันนะครับ แล้วก็ cavity adaptive แล้วก็ plunge ก็สังเกตว่า cavity ใช้ 3 ไอ้นี่ใช้ 2 plunge milling ใช้ 1 แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าก็เฉพาะงานนี้เนาะ มันก็จะเป็นเทคนิค การเดินแบบนี้ plunge เนี่ยก็จะต้องมี tool เฉพาะด้วยว่าสามารถที่จะเดินได้ เพราะส่วนใหญ่ tool ทั่วๆไปเนี่ยมันจะเป็นสำหรับ cavity ครับ ก็มาลอง preview ดูในหัวข้อของตัวที่เป็น plunge milling ก็กด display นะครับ อาจจะซ่อน tool path ออกก่อน แล้วก็ลองกด play ดูนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับก็คือเป็นการเจาะกินหน้าเนื้อเนี่ยมันก็จะคงคอนเซปต์เหมือนคล้ายๆ adaptive นะครับ ว่ามันกินทีละนิดๆ แต่ว่ากดแล้วก็เจาะลงไปเจาะลงไป ส่วนใหญ่แล้วเป็นงานที่เหมือนกับมีสันพื้นเรียบนะครับ จะทำงานได้ลบ material cavity เนี่ยได้เร็ว ก็เรามาดูว่าวิธีการสร้าง operation ทำยังไงนะครับ ก็มี workpiece เบอร์ 4 อยู่ที่ว่างอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็ไปเลือก create operation เลือกตัวดอกเป็น insert cutter 40 เลือก geometry เป็น workpiece 4 นะครับ method เลือกเป็น mill finish ข้างบนก็เลือกเป็น plunge milling ครับ แล้วก็กดโอเค ตรงพารามิเตอร์ตรงนี้ก็คือเปอร์เซ็นต์ที่มันจะให้เดินกินละเท่าไหร่นะครับ ส่วน geometry เนี่ยเราก็เลือกไว้แล้วนะครับ ก็ถ้าไม่คิดอะไรก็กด generate มันก็จะสร้าง default โปรแกรมพื้นฐานออกมาให้ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ Plunge Milling